ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มารีวิว Virgil van Dijk นะครับผม เดี๋ยวจัดทีมก่อนแป๊บนะโอเคนะครับผม 99 รวม boost นะสำหรับ Van Dijk นะ 99 รวม boost เปลี่ยนทีมก่อนนะลิเวอร์พูล ซาร่าก็ฟอร์ม A นะ ซาร่าก็ฟอร์ม A นะซาร่าที่มี booster สีเขียวอะ่ะก็ขึ้นนะครับผม โอเคลิเวอร์พูลมา Virgil van Dijk 99 นะครับผม 99 99 กองหลังบิวอัพนะกองหลังบิวอัพเป็นเท้าขวา บิวอัพนะฮะ หลักๆก็แข็งแกร่งนะครับผม ได้ความแข็งแกร่งนะลูกโหม่ง 86 เกมรับ 96 ถือว่าเยอะนะครับผม tackling 89 aggression 88 engagement 88 ตรงนี้อาจจะไม่ได้เท่าตัวอื่นแต่เกมรับหลัก 96 นะครับผม โอเค แล้วก็จะมีspeed 81 ได้อยู่นะความเร็ว แต่ speed ต้นอาช้านะกระโดด 91 แล้วก็แข็งแกร่ง 98 นี่แหละทีเด็ดเวอร์ชันนี้อาจจะดูไม่สุดนะ เป็นเวอร์ชันที่อาจจะเกมรับอาจจะไม่สุดเท่าไหร่นะแต่ได้แข็งแกร่งขึ้นมาที่ดีที่สุดแล้วเวอร์ชันนี้นะครับผม stamina 76 แข็งแกร่ง 98 ก็อาจจะเป็นทีเด็ดตรงนี้นะฮะโอเค มี skill โหม่ง เปิดบอลพุ่ง เปิดบอลแม่น ตามประกบ ตัดบอล blocker ลูกกลางอากาศ สไลด์ ตัดบอลท่ายากแล้วก็กัปตันนะเพิ่ม skill ไม่ได้ ก็เกมรับก็ค่อนข้างครบนะ มี skill เปิดบอลด้วยนะครับผม มี skill โหม่ง นะ มี skill โหม่ง จัดนี่ก่อน จัดโหม่งก่อน จัดโหม่งก่อนโหม่งมาคนแรกเลยแล้วกัน 97อู้เดลิก98ป่ะ นะ97เดลิก98เอาคนเดียวพอ <laughs> ขึ้นมาเยอะเดี๋ยวลงไม่ทัน นะครับผม โอเค เวอร์จิลฟานไดโอ้โหเบคเคนบาวเออร์ หมดสัญญา เอางานดีไหมเนี่ย หมดสัญญา นะ หมดสัญญา เบคเคนบาวเออร์ รูดิเกอร์มาแทน โอเค ไป ลงสนามกันดีกว่านะสำหรับเวอร์จิลฟานไดไปฮะ โอเคครับผมมา
Accompanied by all the regular hope and expectation.
เกมแรกสำหรับเวอร์จิลฟานไดนะครับผม
The entrants start together on the same line.
เวอร์จิลฟาน ได จะเป็นยังไงจะเล่นดี จะเข้ามือไหมไปนะเกมแรก
Everybody has nothing. Previous editions of everybody's step,
มาอย่างนี้ฟานไดดัก ดักอุ้ย
even those of the officials. So let us hope that it lives up to billing.
ยังจะจ่ายขึ้น หน้านะเอ้า แม่ไปบังคับให้มันไล่
This place is living up.
ขึ้นสูง ลูกเปิดมุมครับผม จะได้โมง ไหม
Liverpool with their first corner, the first in the game for either side, actually.
จะได้ โมง ไหม สำหรับ ฟานไดเป็นซอนฮงมินว่ะนะยังครับผม
Liverpool could try it again now.
ยัง เปิดไงให้ได้โมงวะ เปิดยังไงให้ได้โมงวะสำหรับเปิดมุมนะซอนเวอร์จิลฟานได มาหรือว่าต้องตั้งเป็นคนที่สองไหม ถ้า
Is their second corner of the game.
ตั้งเป็นคนแรก มันก็จะอยู่เสาแรกนี่แหละใช่ไหม ใช่ฟานไดยิงโอ้ยไม่เข้า
He can get that clear.
ได้ยิงแต่ไม่เข้าติดเซฟนะครับโอ้โหน่าเสียดายฮะ
And
จินโก้ครับผม ฟันไดวน เปิดบอลแม่นไหม ถือว่าโอเคนะโอ้โหแม่นเลยว่ะ ถือว่าเปิดดีเลยว่ะบอลอาจจะไม่ได้พุ่งแต่มันแม่นอะนะฮะ ฟันไดฮะไล่ไล่ไล่แข็งแกร่งอยู่แล้วโอ้โหสบายว่ะ โหถ้าเบียดกันอย่างนี้คือสบายเลยแทบไม่ต้องเบียดอะนะแย่งบอลมาได้แบบง่ายๆเลยฮะฟันไดแข็งแกร่งเยอะ ฟานไดเขาโอ้โหไม่ใช่ฟันไดดิ <laughs> ซาลิบานึกว่าฟันไดไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ก็โอเคเลยว่ะแข็งแกร่งนะครับผมแข็งแกร่ง เกมรับอ่านเกมดีแต่ถ้าแบบพวกแย่งบอลพวก tackling เนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมาก นะโอเคจบเกมครึ่งแรกนะครับผมถือว่า ผลงานโดดเด่นไหมถือว่าโอเค นะถือว่าโอเค ยังไม่เจอลูกที่แบบยากๆก็มีเบียดแย่งบอลมาได้หนึ่งครั้งดักบอลสวยๆได้นะครับผมมีโอกาสยิงติดเซฟนะฮะสำหรับฟานไดถือว่าแจ่มอยู่นะแข็งอยู่นะแข็งแกร่งนะครับผมแข็งแกร่งเกมรับแน่นนะฮะโอเคต่อเกมครึ่งหลังนะครับผมไปฮะมาเกมครึ่งหลังสำหรับเวอร์จิลฟานไดมา ครึ่งแรกถือว่าผลงาน ดีไม่พลาดนะ ยังไม่พลาดนะ นะอย่างนี้ฟันไดรอก่อน ไม่เข้าพรวดนะครับผมไม่เข้าพรวดนะฮะถ้าเข้าพรวดอาจจะโดนแบบเล่นท่าแล้วก็หลุดไปได้ โอเคน่าจะหลุดไปแล้วว่ะ นะยิงไป 2-0 น่าจะหลุดไปแล้ว ไหม หลุดไหมแต่เกมนี้ถือว่าไม่พลาดนะฟานไดนะที่เห็นจะชัดก็คือแข็งแกร่ง นะแข็งแกร่งในเกมนี้ อ่านเกมได้สวยๆนะเพราะเกมรับมันก็เยอะ 96 แต่พวก engagement พวก tackling อย่างเงี้ยพวกความดุดันอย่างเงี้ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะมันไม่ใช่แต่แข็งแกร่งอะแข็งแกร่งแน่ๆนะแข็งแกร่งลูกโมงอะไรเงี้ยดีเวอร์ชันนี้โอเคเกมแรกผ่านไปนะสวยๆไปต่อเกมที่2กันนะฮะไป โอเคครับผมมาเกมที่2นะครับผมสำหรับเวอร์จิลฟานไดนะฮะเกมแรกถือว่าทำได้ดีนะแข็งแกร่งนะครับผมแข็งแกร่งแข็งแกร่งเกมรับดีนะแต่มันก็ไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมากเพราะมันเป็นกองหลังก็ช่วยกองหลังได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะสำหรับเวอร์จิลฟานได เปิดมุมครับผม เปิดมุมเหรอไป เปิดเข้าไป เปิดเข้าไปไม่ถึงใครเลยว่ะ มาอย่างนี้ฟานไดต้องเอาให้อยู่เอาให้อยู่โอเคเอาอยู่ครับผมแต่บอลมันไม่ขาดบอลไม่ขาด คือรอบแรกตัดบอลได้สวยแล้วนะตัดบอลได้สวยแต่มันไม่ขาดนะมันไปเข้าทางเขาอีกที ถือว่าทำดีทำดีถือว่าไม่ได้พลาดเยอะ แต่ถามว่าไม่พลาดไหมมันก็เนี่ยมันตัดจังหวะได้แล้วแต่บอลมันไม่เป็นใจนะครับผมมันไม่เป็นใจมันไปกระดอนเข้าทางเขาพอดีก็เหมือนตัดบอลได้ครั้งแรกแต่ตัดไม่ขาดนะครับผมโอเคไม่เป็นไรโดนไปก่อนนะครับผม ที่ฟานไดฮะเปิดออกข้างไปก่อน มาอย่างนี้โอเคถึงกันก่อนโอเคหวัดเสียวนิดหน่อย <laughs> มีหวัดเสียวนิดหน่อยแต่ก็เคลียร์มาได้ฮะ โอเคจบเกมครึ่งแรกนะครับผม ก่อนได้ตีเสมอได้แต่ก็ ก็
At the break, after a first half that has been, from a scoreline point of view in any case, an even one.
เกมนี้ไม่ได้ มีผลงานอะไร เยอะสำหรับฟานได นะก็จะมีแค่ลูกที่เสีย ประตูแค่นั้นแหละ
Both sides have contributed in equal measure,
ที่โดนบอล นะที่โดนบอลที่เหลือก็ประคองประคองเกมไป
neither looking overly under pressure from the other.
นะครับ ผมประคองประคองยังไม่ได้มีโอกาสแบบ ตัดบอลสวยๆ
And at the break, glass half full in this game.
ยังนะ ครับผม มาอย่างนี้ฟานไดโอ้โหนี่แหละเจม
It's been a decent 45 minutes.
จังหวะที่ต้องการนะครับผม
Competitive.
มาคืนคอสตากุต้าให้ฟานไดก่อน
Stood up well to him there.
เกือบตัวไม่รอดเหมือนกันอ้าวฟานไดเดี๋ยว
Great hit!
นะ
Then!
เฮ้ย
And he is away!
ฟานไดยิงเหรอ
The launch of a brand new hero.
สงสัยผมกด ชิ่งไว้แน่เลยว่ะ เอ้าผม งงแบบ
He won't get many simpler than that, but he's certainly not complaining.
อะไรวะ อยู่ดีฟานไดเป็นคนยิง ไม่ใช่เนย์มาร์
Oh, look, there's only one player who merits all the praise for that.
เอ้า งงเลยครับผม
Not only did he finish it, but his instincts for...
นะเฮ้ย โอเค ยิงได้หนึ่ง ลูกแบบงงๆเหมือนกัน
So time for change, and this one has been on the cards for a little while.
ผมน่าจะไปกด ชิ่งไว้แล้วก็มันก็ขึ้นไปสุดเลยนะมา อย่างนี้โอ้โหฟานได
Immediately want to have another go.
เก็บสบายนะครับผมมา อย่างนี้
Believe me on that.
ถ้าพลาด
Well, he got rid because he was under pressure.
ก็ไม่รู้จะ พูดยังไงวะถ้าพลาด นะเฮ้ยคาซิยาสโอ้โหมันจะพลาดตรงคาซิยาสนี่แหละ ฟานไดโอเคยังทันอยู่ถึงจะช้าแต่ก็ยังทันนะครับผม
He's shifting through the gears here.
ฟานได ต้องช่วยว่ะ ต้องช่วยว่ะเคลียร์ไปก่อนโอ เค
No messing about.
ปาดมาอย่างนี้
Nacho, Giroud,
ฟานไดไล่ไล่โอ้โห สุดจริง ตัดบอลสุดจริงฟานได นะ มาแล้วโอ้ลูกนี้หลุดมาอย่างนี้เอ้า
Rakitic, shot a goal! That's just playing it safe
ดวงช่วยนิด หน่อย
and simple.
<laughs> ไม่เข้า นะครับผม
I thought it was going to happen then.
ถือว่าดวงดีพอ สมควรนะแล้วยังหวะสวน
How many more chances can they realistically expect now?
กลับเป้เอ็มบัปเป้ ไม่ไหว นะฮะเอ้าไม่เข้าฟานไดขึ้นโมงโอ้โหลูกนี้ได้ด้วยนะ
Well,
โอเค
time is up,
จบเกมโอ้ โห
and there goes the whistle.
เอาจริงนะฟานไดมาได้ครึ่งหลังว่ะ
Perfect result, perfect outcome.
มาได้ครึ่งหลังที่แบบร่างทองเลยอะ
Test passed with flying colours.
ฟานไดร่างทองมาได้
Any reflections on what you've seen, Jim?
ครึ่งหลังตัดบอลขึ้นโมงยิง
From the manager's perspective, Peter, I don't think he could have asked for much more, but certainly result-wise,
โอ้โหฟานได ร่างทองว่ะครึ่งหลัง ต้องเป็นฟานไดแล้วแหละเอาจริงนะ นะเฮ้ย
this is a game they wanted to win for so many reasons,
เกมครึ่งหลังนี่คือของจริง
and his players did a sterling job carrying out
นะของจริง เลยนะครับผม
the instructions.
โอเค
Thoroughly enjoyable.
ไฮไลท์เหรอ ไฮไลท์น่าจะเป็น ประตูแหละถ้าจะ
So thank you very much, Jim, for joining me.
เป็นไฮไลท์
That brings us to the end of our coverage.
นะครับ ผมจังหวะตัดบอลก็มีหลายจังหวะอยู่
So from us both,
นะอันนี้เน มายิง
a very good evening.
ลูกชิ่ง นะ ลูกชิ่ง แล้วก็จะมีจังหวะเนี่ยฟานไดโอ้โหมันขึ้นไปสุดแล้วมันไม่ลง โอ้ยถ้าลูกนี้ยิงไม่เข้าก็ยังไงเพราะว่ามันก็กิ๊กๆกังๆอ่ะนะมันไม่ใช่กองหน้าไง <laughs> จับบอลหลายจังหวะเหมือนกันนะแต่นี่มาจ่ายสวยมากดูดิปาดมาลุยดิอาร์ต ยิงแต่ติดบล็อกหนึ่งทีฟานไดจับบอล 2-3 ทีอ่ะ <laughs> กว่าจะได้ยิงผมน่าจะกดชิ่งไปแล้วมันก็วิ่งขึ้นจนสุด นะฮะแล้วก็ มีจังหวะไหนอีกเนี่ยลูกนี้จังหวะเสียวชิบเป่ง <laughs> ไม่ทันแล้วอ่ะ นะลูกนี้ไม่ทันแล้วอ่ะเกือบไปแล้วนะครับโอเค จบเกมที่2โอ้ฟันได้ถือว่าเล่นได้ยอดเยี่ยมในเกมครึ่งหลังนะครับผมยิงได้ด้วยนะถือว่าแข็งแกร่งพอสมควรตัดบอลคือแบบแม่นๆเลยนะแต่ถ้าแบบถ้าโดนแบบกระชากอย่างเงี้ยอาจจะไม่ทันเพราะว่าสปีดต้นมันก็ค่อนข้างช้านะครับโอเคประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.